สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่อง YouTube อาจารย์พิสิษฐ์ พยากรณ์นะครับ สำหรับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่อง ที่ดาวมฤตยูเนี่ย กำลังจะย้ายราศี นะครับจากราศีเมษ มาอยู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนั้นก็จะย้ายเวลา 14:26 น.นะครับ ทีนี้ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าดาวมฤตยู หรือดาวยูเรนัสนะครับ หรือดาวพระเจ้าจอร์จอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาจะเรียกกันนะครับ เป็นดาวที่ อยู่ห่างไกลโลกมากดังนั้นเนี่ยวงโคจรจึงช้านะครับ ช้าใช้เวลากว่าจะครบ1ราศีเนี่ย7ปีนะครับกว่าจะรอบดวงอาทิตย์เนี่ย84ปีนะครับ ถ้าใครมฤตยูมาทับมฤตยูเมื่อไหร่เนี่ยก็เขาบอกมักจะ ถึงแก่ความตายเพราะมฤตยูเนี่ยมันแปลว่าความตายนะครับในโหราศาสตร์ก็แปลว่าความอาเพศก็มฤตยูครบรอบมาทับกันก็84ปีแล้วก็แก่แล้วนะมันก็ถึงวัยนะฮะวัยที่จะถ้าสังขารไม่ไหวก็คงจะต้องลาโลกกันไป ทีนี้มาดูว่า ผลที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับ2ราศี ที่ดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในทุกสถานภพก็เรียกว่า จากที่เคยอึดอัด ที่เคยได้รับผลในทาง เสียหายในทางร้ายเนี่ย ก็กลับดีขึ้นเรียกว่าพ้นเคราะห์หมดเคราะห์หมดโศกนะครับราศีแรกก็คือราศีตุล ราศีตุลเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ระยะเวลา7ปีที่ผ่านมานะครับ เรียกว่า ท่านเนี่ย ก็เรียกว่าจะต้อง ได้รับ การ เล็งนะฮะมุมเล็งจากดาวมฤตยูเนี่ยจากราศีเมษ ซึ่งมีความรุนแรงด้วยนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูเวลาอยู่ในราศีเมษเนี่ย มฤตยูเนี่ยเป็นธาตุลม และไปอยู่ในราศีแห่งธาตุไฟและเป็นแม่ธาตุดังนั้นเนี่ยโอ้โหมันช่างบวกกับบวกเจอกันนะครับ ไฟกับลมเนี่ยมาเจอกันมันก็ลุกโชติช่วงเลยมันเติมเชื้อกันอย่างดีแต่ หลังจากที่ย้ายเข้ามาสถิตในราศีพฤษภแล้วเนี่ย ลมเนี่ย เจ้าตัวมฤตยูที่เป็นลมเนี่ยเข้ามาอยู่กับดินเนี่ยดังนั้นการขยับตัวของเขาเนี่ยจะลำบากยากหน่อย แต่ก็จะเป็นการและเผอิญเนื่องจากว่า ใน ราศีพฤษภเนี่ยเป็นภพมรณะ ของชาวลัคนา ราศีตุลนะครับ ก็ทำให้เรียกว่าสงบลงไปได้นะครับความว้าวุ่น จากที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องของคู่ครองคู่สัญญานะครับในภพปัตตนินี้ ท่านที่มีคู่ครองเนี่ย นะครับ ที่เข้ามาเล็งอยู่เนี่ย มันอาจจะมีความแปรปรวนบางท่านเนี่ย อาจจะสูญเสียคนรักเลิกลากันไปนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเรื่องนี้มันอาจจะทำให้ท่านเนี่ยนิ่งขึ้น บางคนก็อยู่เป็นโสดไปเลยนะครับบางคนก็จะเจอคนใหม่ที่เข้ามาดี หรือบางคนก็ คนเก่านั่นแหละครับ กลับมาคืนดีกัน อยู่กันแบบเป็นสุขมากขึ้นนะครับ ก็เรียกว่า พ้นเคราะห์ไปพ้นเคราะห์ในเรื่องนี้ไปสำหรับคนที่ ไม่ได้ฝักใฝ่ในเรื่องนี้แล้วหรือไม่ได้รับผลกระทบทางด้านคู่ครองความรักต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นวัยของคนนะฮะคนวัยหนุ่มสาววัย ช่วงสร้างชีวิตอาจจะมีเรื่องนี้บ้าง แต่คนที่โตแล้วนะเป็นวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่วัยสูงอายุแล้วเนี่ย ท่านที่เคยยุ่งเรื่องกิจการการลงทุนคู่สัญญาที่มันเกเรนะฮะความปวดหัวปวดเกล้าที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยตลอด7ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นมันจะเริ่มคัดกรอง นะครับ คนที่ ใช่สำหรับเราเข้ามาคนที่สร้างปัญหาเหล่านั้นเนี่ยก็จะหมดไปนะครับ ก็ยังเรียกว่าดีขึ้นนะครับเรียกว่าท่านตั้งหลักได้ความโปร่งใสของท่านก็จะ ดีขึ้นนะครับ สำหรับราศี ที่2อีกราศีหนึ่งนะครับ ที่พ้นเคราะห์นี่มีทั้งหมด2ราศีราศีแรกกล่าวไปแล้วคือราศีตุล ราศี ธนู ราศีธนูเนี่ยซึ่งเดิมในดาวมฤตยูเนี่ยไปอยู่ในภพปุตตะ นะครับ บางท่านก็อาจจะอยากมีลูกมีเต้าไม่มีสักทีนะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับการ เชิญไปทำนู่นทำนี่กิจการใหม่จนปวดหัวนะครับ มีบรรดา พรรคพวกเพื่อนฝูง ที่เข้ามากระตุ้นอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้มันมีความแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย หลังจากนี้ไปท่านจะเริ่มนิ่งขึ้น การที่จะวางแผนชีวิต ก็จะชัดเจนขึ้นและท่านจะดำเนินชีวิตของตัวเองได้ด้วยความมั่นคงด้วยความนิ่งไปสู่เป้าหมายของท่านได้อย่างดีท่านที่อยากจะมีลูกมีเต้าก็จะ เริ่มดีขึ้นนะครับหรือท่านที่เคยมีปัญหา กับลูกน้อง หรือ กับลูกๆในครอบครัวนะครับ หรือญาติพี่น้องทุกอย่างจะเริ่มลงตัวมากขึ้นนะครับปัญหาทั้งหมดที่มันมีอยู่เนี่ยเพื่อนฝูงที่เคยคิดร้ายกับเราเนี่ย ตอนนี้ไม่กล้าแล้วนะครับ ก็เรียกว่าได้แต่คิดในใจไม่กล้าแสดงออกอะไรเท่าไหร่เรียกว่าชีวิตท่านเนี่ยมันจะ ราบรื่นขึ้นนะครับ เรียกว่าพอมันราบรื่นเนี่ยมันก็มีความก้าวหน้าได้อย่าง ต่อเนื่องและปลอดโปร่งไปในระยะ7ปีนี้ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลและราศีธนู ก็จากนี้ต่อไป ท่านก็ใช้เวลา เขาเรียกว่าเวลาที่มีอยู่เนี่ยนะครับเป็นช่วงของการตักตวง ก็เรียกว่า สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยความ โปร่งใส มากขึ้นนะครับก็เรียกว่า ในเมื่อเราพอจะเห็นสถานการณ์ของการโยกย้ายของดวงดาวเนี่ยมันก็จะส่งผลมาที่ตัวเรานะครับบางทีท่านอาจจะ อะไรมันติดอยู่ในหัวสมองติดอยู่ในจิตใจเนี่ยพอมันย้ายออกมันก็จะเกิดอาการโล่ง โล่งขึ้นก็เรียกว่า ใช้เป็นทิศทางในการดำเนินชีวิตนี่เหตุผลของการที่ ท่าน ทราบ คำพยากรณ์ก่อนท่านก็เตรียมนะเตรียมปรับปรุงเตรียมที่จะลุยได้นะครับในช่วงที่มันอยู่ในคราบเงาของความ คลุมเครือมานานนะครับเอาละครับขอให้ท่านโชคดีในการดำเนินชีวิตแล้วกลับมาพบกัน ในเดือน หน้านะครับซึ่งเป็นการพยากรณ์รายเดือนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดี